ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ CEO ด้วยค่ะ วันนี้นะคะไก่นะมั่นใจค่ะว่าทุกท่านในที่นี้ก็คือเห็นแล้วค่ะว่าอนาคตของตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วก็เราจะไปอยู่ตรงไหนในอนาคตใช่ไหมใช่วันนี้ใครเห็นแล้วค่ะว่าเราเป็นเจ้าสัวแน่นอนขอดูมือนะคะ ว้าวปรบมือให้กับท่านดังๆเลยค่ะ นะ ก็ขออนุญาตนะแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนะคะชื่อพิมวราสงวนเรื่องนะคะก็หน้าที่นะตอนนี้ก็เป็น President หรือว่าประธานผู้ก่อตั้งบริษัท The Happiness Corporation ค่ะอดีตของไก่ค่ะเมื่อก่อนก็นะเคยเป็นพนักงานนะคะของโรงแรมนะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นนะอดีตก็คือทำงานนะคะเป็นครูในที่นี้มีใครบ้างที่สายอาชีพครูมาก่อนเดี๋ยวขอดูมือค่ะมีนะ ปรบมือให้กับคุณครูด้วยค่ะแล้วหลังจากนั้นมาไก่ก็มีโอกาสค่ะนะอยู่ในนะคะเป็นพนักงานของธนาคารค่ะก็หลังจากนั้นมาไก่ก็รู้ค่ะว่าวันนี้ค่ะโลกทั้งใบค่ะนั่นคือบ้านของเราไก่ก็เลยตัดสินใจค่ะที่นะ ตามหาความฝันของตัวเองค่ะแล้ววันนี้เรารู้ค่ะว่าที่ The Happiness ค่ะขอเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายให้กับท่านค่ะวันนี้ไก่คงจะไม่พูดอะไรมากเพราะอะไรคะเพราะวันนี้ท่านนะคะฟังจาก CEO แล้วท่านเห็นโอกาสของท่านแล้วว่าท่านจะได้อะไรใช่ไหมใช่นะตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงนี้ก็คือใช้เวลาให้กับท่านเห็นแล้วค่ะว่าสิ่งที่ท่านจะได้นั่นคือสุดยอดมากๆเพราะไก่บอกเลยว่าทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเราจะมีคนอยู่2กลุ่มเสมอนั่นคือผู้ที่ได้เปรียบแล้วก็ฝั่งของผู้เสียเปรียบแต่ทุกการเปลี่ยนแปลงเราจะอยู่ในฝั่งของผู้เสียเปรียบเสมอใช่ไหมใช่แต่ณตอนนี้มันคือโอกาสค่ะเพราะณตอนนี้ค่ะไก่บอกเลยว่าความรู้ที่ท่านได้รับรู้ณตอนนี้ค่ะเป็นความรู้ชุดความรู้เดียวกับนะคะเจ้าสัวหลายๆท่านที่เขากำลังตามหาทำสตาร์ทอัพอยู่มันคือโอกาสของเราค่ะในที่นี้ใครบ้างคะที่ตามค่ะตระกูลล่ำซำนะเริ่มต้นประกันไก่ขอดูไหมคะ เคยไหมไม่ใครคะที่เคยตามค่ะนะตระกูลนะชินโสพลวัฒนพานิชขอดูไหมคะ ธนาคารกรุงเทพก็ไม่แต่วันนี้ท่านรู้ไหมคะท่านเป็นโอกาสมากๆในยุคนี้ที่ท่านนะคะตามค่ะคำว่าสตาร์ทอัพนะเหมือนกับที่ตระกูลประกันตระกูลธนาคารนี่ค่ะที่ก็อยากจะเห็นว่าท่านจะรวยได้อย่างไรนะเพราะเราคืออยู่จุดเริ่มต้นนั่นเองแค่ท่านจะเชื่อหรือไม่นะคะนั่นคือนะตัวท่านเองค่ะแล้ววันนี้ค่ะก็อยากจะให้เห็นค่ะว่าไก่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่นะคะตามหาความสำเร็จนะคะบอกเลยว่าล้มหลายครั้งจนรู้ค่ะว่าวันนี้ค่ะนะสิ่งที่เป็นธุรกิจสตาร์ทอัพค่ะสามารถทำให้เราหยุดได้จริงๆค่ะ
ดึงให้ ชัดๆหน่อยดิ ดึงให้มันเข้าใกล้
ในที่นี้ใครบ้างคะเชื่อเรื่องเวรกรรมขอดูมือค่ะ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
โอเคไงขอบคุณมากค่ะแล้วเวรกรรมณยุคนี้มันติดจรวด 5G ใช่ไหมใช่ ที่ผ่านมานะคะเราตามหาเงิน มามากมาย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
แปลว่าวันนี้ค่ะอนาคตต่อไปข้างหน้าค่ะเงินจะวิ่งตามหาเราไซส์เข็ดดีไม่ดีคะ นั่นแหละค่ะมันต้องชดใช้เวรกรรมให้กับเราแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราวิ่งตามหามันจนเหนื่อยเลยใช่ไหมใช่ต่อไปค่ะมันจะวิ่งตามหาเราไซส์เข็ดเพราะวันนี้ค่ะ CEO ค่ะที่บอกวิ่งต นะคะเรารวยแน่นอนค่ะไก่ถึงบอกค่ะเราวิ่งตามหามันเหนื่อยแล้วต่อไปให้มันวิ่งตามหาเราบ้างนะคะแล้วก็วันนี้ไก่จะไม่พูดอะไรมากค่ะเพราะว่าในห้องนี้คือคนเก่าใช่ไหมใช่แล้ววันนี้ CEO ก็ตอกย้ำไปมากมายแล้วค่ะอย่างที่ไก่บอกค่ะว่าเราเป็นธุรกิจที่เน้นค่ะสร้างความสุขอย่างแท้จริงนะแล้วก็เราค่ะนำความรู้ประสบการณ์มาบริหารเองนะคะเราหลักใช้หลักการนะคะ3ตอนประกอบด้วยต้องรอดยุคนี้ไก่บอกเลยว่านะคะคุณรู้ไหมคะว่าวันนี้ค่ะประเทศไทยค่ะเกิดภาวะวิกฤตอะไรคะ เงินเฟ้อใช่ไหมใช่ เงินเฟ้อคืออะไรคะคือค่ะราคานะสินค้าค่ะที่มันค่ะแพงนะพร้อมกันหมดเลยไม่ใช่แค่ตัวใดตัวหนึ่งแต่มันราคาพร้อมกันคือเรามีเงินค่ะเท่าเดิมแต่เราได้ปริมาณของที่น้อยลงใช่ไหมใช่แล้วตอนนี้ค่ะมันขึ้นอยู่ประมาณ 7.1% ที่มันค่ะเฟ้อนะเยอะที่สุดในรอบ 14 ปีถามหน่อยค่ะว่าวันนี้เงินก็หายากใช่ไหมใช่เหมือนที่ข้างนอกเขาบอกแต่วันนี้ค่ะนะเราถ้าเราไม่สู้เราไม่ช่วยกันไก่บอกเลยว่าไม่มีใครช่วยเหลือเราเพราะเศรษฐกิจมันก็แย่ลงไปเรื่อยๆวันนี้เงินก็หายากที่ใครข้างนอกเขาบอกแต่ราคาสินค้าก็สูงขึ้นไก่ถึงบอกว่าวันนี้ค่ะเราต้องรอดนะแล้ววันนี้เราใช้กลยุทธ์นะคะในการทำธุรกิจบอกเลยว่าที่นี่จ่ายค่ะค่าคอมมิชชั่นเยอะที่สุดในประเทศไทยให้มั่นใจถ้าจะหาเงินค่ะที่ไหนก็หาได้แต่หาไม่จบแต่ที่นี่อยากจะบอกค่ะให้รายได้ของท่านเยอะไม่พอแต่เรามีเฟส2เฟส3ที่จะช่วยท่านหยุดได้เกษียณได้อย่างที่ CEO เล่าให้ท่านฟังนะคะต่อมาแตกต่างด้วยนะคะแตกต่างด้วยค่ะที่เรามีกลยุทธ์แล้วก็โรดแมพที่ทำให้ท่านเห็นว่าปลายทางของเราอยู่ตรงไหนท่านจะได้อะไรนะคะแล้วต่อมาเติบโตโดยการใช้หลักการค่ะเพราะวันนี้ค่ะเราเรียนรู้และลงมือทำตามคนสำเร็จเราก็สำเร็จตามคนสำเร็จแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะ Clarity ชัดเจนต่อเป้าหมายนะคะวันนี้ไก่กับ CEO บอกเลยว่านะชีวิตนี้ค่ะเราค่ะมอบให้ The Happiness 100% ค่ะนะคะต่อมา Integrity ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ Sharing ช่วยเหลือแบ่งปันเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมจริงๆค่ะเราต้องการเหนื่อยครั้งสุดท้ายแล้วหยุดจริงๆเกมนี้ไก่บอกว่าเป็นเกมสุดท้ายของชีวิตเราเราจะสร้างสตาร์ทแล้วแบ่งปันไปทั่วโลกและทุกท่านเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างท่านร่ำรวยกับเราแน่นอนค่ะต่อมาค่ะเติบโตด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ไม่ยึดติดสิ่งเดิมค่ะนะแล้วก็เรียนรู้สิ่งเดิมๆด้วยมุมมองใหม่เพื่อส่งต่อความสุขและโชคดีไปทั่วโลกเหมือนที่ CEO บอกค่ะว่านะคะ เราค่ะทำธุรกิจส่วนตัวมามากกว่า 16 ปีค่ะ มีประสบการณ์ในการธุรกิจ MLM มามากกว่า 20 ปี แล้ววันนี้ค่ะเราเป็นผู้นำต้นแบบรับผิดชอบ 100% เข้าใจทุกท่านค่ะว่าวันนี้ต้องการอะไรทุกอย่างค่ะแล้ววันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่นะรักตัวกลัวตายเราไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเราแล้ววันนี้ไก่ก็มั่นใจค่ะทุกท่านในห้องนี้ก็ไม่ต้องการให้ใครมาเอาเปรียบท่านใช่ไหมใช่เราเข้าใจค่ะท่านต้องการอะไรเหมือนที่เราต้องการค่ะแล้ววันนี้ให้สบายใจได้ค่ะท่านได้มากกว่าที่ท่านคิดแน่นอนค่ะนะคะ แล้ววันนี้เราจดนะคะสคบอะไรคะ MLM ใช่ไหมใช่ แล้ววันนี้ไก่บอกเลยค่ะว่าไม่ชวนท่านมาขายของนะ แต่วันนี้ค่ะนะ เราให้สินค้าท่านไป แต่ไม่ได้ชวนมาขายของ แต่ว่าธุรกิจ MLM ต้องมีสินค้าประกอบด้วย แต่วันนี้ให้สบายใจได้ท่านได้เห็น VTR ตั้งแต่แรกแล้ว สินค้าของเราค่ะ มีคนที่ดูแลและวิจัยพัฒนาให้กับเราเป็นอย่างดีนะ แล้ววันนี้ผลิตภัณฑ์บอกเลยว่า เราใช้เกรดพรีเมียมนะคะ ที่ผลิตตรงนี้ออกมาให้กับท่าน บอกเลยว่าก่อนที่จะผลิตค่ะไก่บอกดรอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกคือนะ อะไรก็ตามที่เราเสื่อมให้กลับมาดี อะไรก็ตามที่ยังไม่เสื่อมค่ะ ป้องกันไม่ให้มันเสื่อม แล้วต่อไปค่ะนะ ให้เราค่ะกินแล้วก็ดูดีและสวยขึ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถไปฟังนะที่นะ Facebook Live ได้ค่ะ ก็โอเค ในที่นี้ใครบ้างคะที่เป็นคนใหม่ก็ขอดูมือหน่อยค่ะ โอ้ คนใหม่ค่ะ ได้ฟังแผนการตลาดมาบ้างไหมคะ เดี๋ยวให้พี่ต่ายดีไหม เพราะว่าบางท่านเขาจะขึ้นเรือได้เนาะ โอเค คือไก่จะไม่เล่าแผนการตลาดได้ไหมคะ อันนี้ไก่ก็พูดจริงเนาะ ก็เดี๋ยวไก่จะให้ after ดีกว่าได้ไหมคะ เพราะว่ามีพี่น้องสปป.ลาวต้องขึ้น เรือไปไก่กลัวจะไม่ทันเนาะ แต่วันนี้ค่ะไก่อยากให้ตอบย้ำว่านะ ธุรกิจของเราไม่มีค่าสมัครสามารถเลือกแพ็กเกจได้ แล้วธุรกิจของเราค่ะมีทั้งหมด 4 แพ็กเกจด้วยกันนะ แพ็กเกจที่นะคะเล็กที่สุดก็คือ 1,500 บาทนะ แล้วก็ 15,000 บาท 45,000 บาท แล้ว 150,000 บาท ตรงนี้ค่ะอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวไก่ให้ทุกท่านค่ะไปถามกับคนที่ชวนท่านมาได้ไม่ได้คะนะคะ เพราะว่าวันนี้ไก่บอกเลยว่าสิ่งที่เรามาอยู่ตรงกันณที่นี้คืออะไรคะ ต้องการความมั่นใจว่า The Happiness คืออะไรใช่ไหมใช่ แล้วต้องการได้ยินจากปากของท่าน CEO แล้วก็ตัวไก่เองค่ะว่าวันนี้บริษัทของเราจะดำเนินการอย่างไร แล้วมันคืออะไรคำว่าธุรกิจ The Happiness แต่วันนี้ท่านได้ฟังจาก CEO แล้วค่ะ แล้ววันนี้ไก่บอกว่าแผนการตลาดค่ะ มันเป็นสิ่งที่ท่านสามารถที่จะให้กับผู้แนะนำท่านค่ะว่าเป็นอย่างไรได้ค่ะ ไก่ก็ถึงบอกว่าวันนี้อยากตอกย้ำความมั่นใจค่ะว่าให้ท่านสบายใจได้ 3 ปีนี้ค่ะ ท่านได้อย่างที่ CEO บอก แล้วสิ่งที่อยากจะบอกเขาได้มากกว่าที่ท่านคิดแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ไก่ก็จะขอนะคืนไมค์ให้กับ MC ค่ะนะ หรือว่าในห้องนี้ใครคะที่มีคำถามสงสัยบ้าง ในเมื่อวันนี้เราต้องเดินกันกี่ปีคะ 3 ปี เดินกัน 3 ปีแล้ว 3 ปีเนี่ย บอกเลยค่ะว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วมันมีอะไรก็ตามค่ะ อยู่ในรองเท้าของเราสมมุติวันนี้คุณพี่กำลังจะเดินทางนะคะ ไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วมีเม็ดทรายเล็กๆอะค่ะ อยู่ในรองเท้า ถามว่าเราเดินไปได้ไหมคะ เดินได้ แต่ถามว่ามันรู้สึกหงุดหงิดใจไหมคะ แล้วรู้สึกรำคาญไหมคะ เรารู้สึกรำคาญใช่ไหมใช่ ไก่ถึงบอกค่ะว่าวันนี้ 3 ปีอาจจะดูเหมือนไม่นาน แต่ถ้า 365 วันคูณ 3 มันก็มีระยะเวลาที่นานขึ้น แปลว่าเราต้องเดินกันอยู่ใน 3 ปีนี้ แปลว่าเรามีอะไรก็ตามที่สงสัยหรือว่าข้องใจ สามารถถามได้ เพราะไม่งั้นเราจะเดินไปนะ3ก้าวถอยมา3ก้าวที่นี่ค่ะไก่กับ CEO ค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งแล้วรู้เรื่องราวค่ะว่าเราจะเดินยังไงไปยังไง ในห้องนี้มีคำถามสามารถถามได้เพื่อบางท่านไม่กล้าถามเนี่ยค่ะ มีคำถามไหมคะ ก่อนไก่คืนไมค์กับ MC ค่ะ บางทีไก่อาจจะขอโทษเพราะอะไรเราห่วงพี่น้องทางนู้นเนาะเพราะว่ารอบแล้วเขาเอาเกลือกันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเพราะวันนี้มันก็ใช้เวลาอย่างนี้แล้ว หรือว่าไม่มีโอเคงั้นไก่ขอคืนไมค์ให้กับ MC นะคะขอบคุณค่ะ